รายการแรกนะคะรายการที่หนึ่งนี้นะเป็นพระสมเด็จค่ะเนี่ยนะคะอง์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงค่ะเนื้อนึบๆเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยสภาพดีสภาพสวยนะคะเนี่ยนะคะรายการนี้นะรายการที่หนึ่งค่ะพระสมเด็จนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่หนึ่งนะจ๊ะสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่หนึ่งรายการต่อไปค่ะรายการที่สองรายการที่สองนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพาปากค่ะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพาปาเนื้อทองแดงลมดําเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเส้นผาปากเห็นชัดเจนเลยค่ะขอบข้างนะคะขอบข้างเหรียญเหรียญนี้เก่านะคะเหรียญนี้เก่าด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะรายการที่สองสามร้อยบาทค่ะรายการที่สองรายการต่อไปนะคะรายการที่สามจ้ะรายการที่สามนี้นะจ๊ะเป็นเหรียญนะเป็นเหรียญอาจ,จารย์ฟันนะคะเหรียญอาจ,จารย์ฟันเนื้อโลหะสีเงินแบบนี้เลย<ม>เหรียญสวยนะคะเส้นเหรียญเห็นชัดเจนดูดีแบบนี้เลยจ้ะเนี่ยนะคะเส้นเหรียญสวยสวยชัดเจนดูดีแบบนี้เลย สภาพดีนะคะสภาพสวยองค์นี้นะคะเคยผ่านการใช้งานมาด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะเป็นตัวหนังสือเป็นยันเส้นเหลี่ยมสวยๆเขียนปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะเนี่ยนะขอบข้างนะคะรายการนี้นะคะรายการนี้รายการที่สามรายการที่สามนี้นะคะสามร้อยบาทค่ะรายการที่สาม รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะองค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อโลหะสีทองสวยๆมีคลาบเบาติดมาแบบนี้เลยเนี่ยนะมีคลาบเบาสวยๆติดมาแบบนี้เลยค่ะสภาพดีสภาพสวยนะคะรายการนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพเนี่ยนะคะสวยๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะสีทองคลาบเบาติดเห็นชัดเจนเลยนะคะตามซอกเนี่ยนะ เห็นคาเป้าชัดเจนแบบนี้เลยรายการนี้ค่ะรายการที่สี่สามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่สี่ค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่ห้ารายการที่ห้านี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยตัวเหรียญสภาพผ่านการใช้งานมาค่ะเหรียญน,นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ เก่าๆนะคะตัวเหรียญด้านหลังเป็นแบบนี้คะ่ะด้านหลังเหรียญนะคะรายการนี้นะจ๊ะรายการที่ห้าสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่ห้าค่ะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่หกนะคะองนี้เป็นพระเนื้อด,ดินจ๊ะเห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระสีเทพนะจ๊ะเป็นพระสีเทพนะไม่ทราบพิมนะจ๊ะไม่ทราบกุะะเป็นเนื้อด,ดินค่ะ นะ้ดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยคาบกุคาบเก่า,ายังพอเห็นชัดเจนนะคะตามซอกสวยๆแบบนี้ใบหน้าท่านยังมีเห็นนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะเนี่ยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพลานเนื้อดินค่ะพลสีเทพนะจ๊ะรายการนี้นะจ๊ะรายการที่หกสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่หกรายการต่อไปค่ะรายการที่เจ็ดนะจ๊ะ รายการที่เจ็ดนี้นะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเป็นการหล่อโบราณแบบนี้เลยเนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่สุขนะคะเป็นการหล่อโบราณสวยๆแบบนี้เลยตัวเหรียญด้านหลังค่ะจะมีรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยนะคะเนี่ยนะตัวเหรียญด้านหลังนะคะจะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยค่ะสวยๆเดิมๆเนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่สุขไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการนี้นะคะรายการที่เจ็ดสบาทค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่8ดแล้วนะจ๊ะพี่จ๋ารายการที่8ดนี้นะเป็นรูปลอหลวงพ่อเงินค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์องนี้นะคะรูปลอหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยคราบกุคราบเก่านะคะมีคราบเบ้าติดมาด้วยสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐานรายการนี้นะคะรายการที่แปดสามร้อยบาทค่ะรายการที่แปดนะคะรูปรอหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุกไม่ทราบเพมพง รายการที่แปดนะคะสามร้อยบาทรายการต่อไปค่ะรายการที่เก้ารายการที่เก้านี้นะคะเป็นพระขุดสะเนื้อผงค่ะเก่าๆมันๆแบบนี้เลยองคนี้นะคะเป็นพระเนื้อผงเก่าๆมันๆแบบนี้เลยค่ะพระขุดสะนะคะสวยๆเป็นพระเนื้อผงคาบกุบคาบเก่าชัดเจนนะคะวทงองค์เลยค่ะคาบกุบคาบเก่านะคะสวยๆชัดเจนท่วทัององแบบนี้เลย เนี่ยนะรายการนี้นะคะรายการที่เก้าสามร้อยบาทรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบนะจ๊ะรายการที่สิบนี้แล้วค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ <evacuate. S 1> เหรียญน,นี้นะเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อทองแดงเก่าๆกระล่ทองเดิมๆเลยค่ะตัวเหรียญน,นี้นะคะสวยเก่าสภาพดีนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะขอบเบ็ดสวยๆเส,ส,ส,ส้นเหรียญน,นะคะสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะเส้นเหรียญสวยๆนะ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับสีทองฝั่งเพชรด้านหน้าแบบนี้เนาะสวยค่ะพร้อมกรอบเลยมาพร้อมกรอบกันไปพร้อมกรอบรายการที่สินี้นะจ๊ะสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะจ๊ะรายการที่สิจ้ะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบอดนะคะรายการหนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกเกนะคะเนื้อทองแดงด,ดำกๆแบบนี้เลยเหรียญน,นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกเก้าเนื้อทองแดงด,ดำค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะขอบข้างเป็นแบบนี้นะด้านหลังค่ะด้านหลังสวยเดิมสภาพดีเส้นเหรียญสวยนะคะรายการนี้ค่ะรายการที่สิบเอามร้อยบาท300บาทนะคะรายการที่สิค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่12บเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อสิงเงินฉลุลาย ะะเหรียญน,นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อโลหะสีเงินฉลุลายแบบนี้เลยตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเก้าค่ะเป็นเนื้อโลหะสีเงินฉลุลายแบบนี้นะคะสวยๆเดิมๆด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังนี่นะคะขอบข้างรายการนี้ค่ะรายการที่สิบสองสามร้อยบาทนะคะเหรียญฉลุลาย เนื้อสีเงินนะคะ300บาทนะคะรายการที่12รายการต่อไปค่ะรายการที่13เป็นพระรูปลอหลวงพ่อเดิมค่ะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างแง่นะรูปลอหลวงพ่อเดิมนะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างสวยๆเก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะสวยๆเก่าๆคลาสสิกแบบนี้สภาพใช้นะจ๊ะองนี้ ้า้ฐานไม่มีไม่มีรอยจานนะจ๊ะรายการนี้นะรายการที่13ค่ะลุบลอหลงพ่อเดิมไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง300บาทค่ะรายการนี้รายการต่อไปค่ะรายการที่4ขอโทษทีค่ะรายการที่14นะคะรายการนี้ค่ะเป็นพระเนื้อชินนะคะเนื้อชินไม่ทราบกุสวยเก่าแห้ง,แ,หงแบบนี้เลยค่ะองค์นี้นะคะสวยๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เลี่ยมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้จ้ะเนี่ยนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลยนะคะคราบกุกคาบเก่ายังเห็นอยู่นะคะเนื้อชิ้นคือแห้งมากๆเนี่ยเนี่ยนะคะเนื้อชิ้นเก่าๆแห้งๆเลยค่ะรายการนี้นะรายการที่สิบสี่ค่ะสามร้อยบาทมาพร้อมกรอบแบบนี้นะคะเปิดหน้าเปิดหลังสามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบสี่รายการต่อไปนะคะรายการที่สิบห้าจ้ะ รายการที่สิบห้านี้นะคะเป็นสีเทพเป็นพลาสีเทพพิมพ์นี้คะ่ะเนี่ยนะพลาสีเทพพิมพ์นี้เลยเนื้อดินนะคะเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยคะ่ะเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยสภาพดีนะคะสภาพสวยเนี่ยนะคะสภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยค่ะเนื้อดินสีเทพนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เนี่ยนะ รายการนี้นะคะรายการที่สิบห้าสามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบห้านะจ๊ะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบหกเป็นเหรียญจอบหลวงหลวงพ่อเงินค่ะเนี่ยนะคะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินสภาพผ่านการใช้งานมาเก่าๆแบบนี้เลยสภาพผ่านการใช้นะคะเหรียญจอบหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุกนะคะสวยๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆแบบนี้นะคะเปิดหน้าเปิดหลัง รายการนี้ค่ะรายการที่สิบหกสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบหกเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะสามร้อยบาทรายการที่สิบหกค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเนื้อสีเงินเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองเนื้อสีเงินค่ะหน้าตาท่านยังเห็นชัดเจนนะคะเส้นเหรียญสวยๆหัวไหลกลมๆแขนล้ำๆ้ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยสวยเดิมสภาพดีนะคะขอบข้างไม่มีห่วงนะจ๊ะเหรียญน,นี้นะเป็นเหรียญเนื้อสิงเงินนะจ๊ะรายการนี้นะคะรายการที่สิบเจ็ดสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบเจ็ดค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะสนใจน้องฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกันทางช่องไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดนะคะของราคาถูกราคาไปต่อกันได้นะคะทุกคลิปทุก EP ีกันเลยจะจัดส่งฟรีนะคะมีบริการด้วยนะคะนะสายด่วนปิดด่วนได้เลยจากที่08-3-43-7-4753เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะองละสา0รอยบาทสี่องหนึ่งพันค่ะจะส่งฟรีนะคะรายการนี้นะจ๊ะเป็นรายการที่สิบเจดสาร้อยบาทรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบแปดนะคะองค์นี้ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรนะเป็นรูปหล่อนะคะเป็นรูปหล่อเนื้อสีเงินมีน้ำหนักค่ะรูปหล่อเนื้อสีเงินแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะสวยๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลยไม่ทราบกุนะคะ เนี่ยนะคะไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นอุปคุดหรือเปล่านะคะเป็นเนื้อสีเงินแบบนี้เลยค่ะสวยๆนะคะสวยๆเลยมีน้ำหนักเนี่ยนะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมนะจ๊ะรายการนี้ค่ะรายการที่สิบแปดสามร้อยบาทรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเก้ารายการที่สิบเก้านี้นะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะเหรียญหล่อเก,ก่าๆแบบนี้ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเนี่ยนะคะ เหรียญรอเก่าๆหรือรอโบราณแบบนี้เลยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพอ่อด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะสภาพเคยผ่านการใช้มางานมาค่ะเนี่ยนะคะสภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยรายการนี้นะคะรายการที่ 19- 300บาทรายการต่อไปคะ่ะรายการที่20นะคะรายการที่20นี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยเนื้อสีเงินเนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อกลวยเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อสิงเงินสวยๆแบบนี้เลยสภาพดีใบหน้าท่านยังชัดเจนนะคะหนไหลกลมๆแขนล่ำล้ด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้ค่ะเขียนปีสองห้าสองหนึ่งเนี่ยนะคะด้านหลังเหรียญนะคะเป็นยันแบบนี้เลยเขียนปีสองห้าสองหนึ่งนะคะเหรียญหลวงพ่อกลวยเนื้อสิงเงินขอบข้างค่ะเนี่ยนะคะรายการนี้นะจ๊ะรายการที่ยี่สิบสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่สองหนึ่งนะจ๊ะรายการนี้นะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตาลี่มีตัวฉอด้านหลังนะเนี่ยนะคะหลวงปู่ทวดพิมพ์เตาลี่ค่ะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักมีตัวฉอชิงด้านหลังแบบนี้เลยสวยสวยเดิมๆนะคะรายการนี้ค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะสามร้อยบาทจา้ะ ใต้ฐานนะคะจะเป็นแบบนี้300บาทนะคะรายการที่21็ดค่ะเนี่ยนะคะ300บาทนะคะรายการที่21รายการต่อไปนะคะรายการที่22รายการที่22นี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหรียญน,นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อโลหะสีเงินฉลุลายค่ะเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหรียญน,นี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงินสวยๆฉลุลายแบบนี้เลยด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะเขียนปีสองสี่หกเจ็ดค่ะด้านหลังเป็นปีสองสี่หกเจ็ดนะคะเหรียญนี้เนื้อโลหะสีเงินฉลุลายสวยเดิมสภาพดีเลยนะคะรายการนี้นะรายการที่ยี่สิบสองสามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาทนะจ๊ะรายการที่ยี่สิบสองรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสาม รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลงปู่สีค่ะหน้าตาท่านชัดเจนสวยๆเลยนะคะหัวไหล่กลมๆแขนล่ำล้ค่ะสวยเดิมสภาพดีนะคะสภาพเคยผ่านการใช้งานมาเป็นเหรียญรุ่นอายุยืนนะจ๊ะเหรียญหลงปูสีองค์นี้นะด้านหลังเหรียญเขียนปี25 1 7ค่ะด้านหลังเขียนปี2 5 1 7น่ะคะเหรียญหลงปู่สีเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ําได้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ําได้แบบนี้เลยนะคะรายการนี้ บ,บ้านๆเลยนะคะอง์นี้นะคะเนี่ยนะสามบาทค่ะรายการที่23รายการต่อไปค่ะรายการที่ยีค่ะรายการที่24่ี่นี้นะคะเป็นพระแบบนี้ค่ะเนื้อชินเขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะคะรู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินนะคะหน้าตาท่านยังเห็นชัดเจนเนื้อชินคือแห้งมากๆค่ะแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อชิน้นมีน้ำหนักนะคะแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะสภาพดีสภาพสวยเนี่ยนะคะเนื้อชิ้นนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้รายการนี้ค่ะรายการที่ยี่สิบสี่สามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสี่นะคะสามร้อยบาทรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบห้าเป็นผลาเนื้อดินสีเทพนะคะผลาเนื้อดินสีเทพพิมพ์นี้ค่ะเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย นะะเนื้อดินแห้งๆเกา่เกาๆแบบนี้เลยค่ะสภาพดีนะคะสภาพสวยเนื้อดินคือแห้งมากๆอ่ะนะคะสวยเดิมสภาพดีไม่ทราบกลุ่มไม่ทราบพิมพ์รายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบห้าสามบาทค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่26รายการที่26นี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อสงวนนะคะนี่นะ เหรียญหลวงพ่อสงวนนะคะแบบนี้เลยใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดําค่ะเก่าๆสวยๆแบบนี้หน้าตาท่านยังชัดเจนอยู่นะคะส่วนด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังเขียนปี2 5งหเป็นยันแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้าได้นะจ๊ะมาพร้อมเลี่อมกรอบพลาสติกกันน้าได้แบบนี้เลยค่ะรายการนี้รายการที่ยี่สิสามร้อยบาทจะ้ะ รายการที่26นะคะ300บาทรายการต่อไปนะคะรายการที่27ค่ะรายการที่27นี้นะคะเป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบของพ่อองค์ใหญ่นะจ๊ะองค์ใหญ่เป็นเนื้อโลหะสิงเงินเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะองค์นี้นะคะเป็นเนื้อโลหะสิงเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะสวยๆเดิมๆนะคะสภาพดีใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะใต้ฐานรายการนี้นะคะรายการที่27 สามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดพระเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะสีเงินสวยๆเก่าๆแบบนี้สามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดรายการต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบแปดเราจะรายการที่ยี่สิบแปดเป็นพระเนื้อดินพิมพ์นี้นะคะรายการที่ยี่สิบแปด เป็นพลาเน้อดินพิมพ์นี้เลยหนะ้าตาท่านเห็นชัดเจนค่ะค่ากุค่าก่าวตามซอกยังเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะสีสวยเดิมเดิมเลยค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเนี่ยนะรายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบแปดสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบแปดรายการต่อไปค่ะเป็นรายการเซตนะคะวันนี้มีมาแค่หนึ่งเซตนะจ๊ะรายการเซตนะเซตเดียวนะจ๊ะองค์ละห้าร้อยบาท องละห้าร้อยบาทค่ะเริ่มจากนะคะหลวงพ่อเงินเนื้อขันเงินนะคะเนี่ยนะหลวงพ่อเงินองคนี้นะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิ Victoria, มพ์ bathroom, เป็นเนื้อขันเงินส,สวยๆเก่กาๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะส,สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะสภาพเคยใช้สภาพเคยใช้นะคะรายการนี้ะนะห้าร้อยบาทค่ะรายการนี้หลวงพ่อเงินเป็นเนื้อขันเงินนะคะ ขอโทษทีค่ะเป็นเนื้อขันลงหินนะคะเป็นเนื้อขันลงหินค่ะเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเนื้อขันลงหินนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะสภาพผ่านการใช้งานมานะคะองนี้เนื้อขันลงหินนะคะห้าร้อยบาทนะคะรายการนี้นะคะห้าร้อยรายการต่อไปคะ่ะรายการต่อไปอง์นี้เป็นมีดหมอคะ่ะมีดหมอรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะแหนบเงินแหนบเงินทั้งองคเลยนะคะ มิดหมอแบบนี้นะเป็นแหนบเงินค่ะห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทนะคะรายการนี้นะห้าร้อยบาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วเป็นเขี้ยวค่ะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเขี้ยวคือเก่าแห้งมากเลยเนี่ยนะคะเขี้ยวคือเก่าแห้งธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะสสวยๆนะคะถักเชือกลงรักปิดทองมาแบบนี้เนาะเนี่นะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อห้าร้อยบาทค่ะ รงนี้นะคะห้าร้อยบาทเนี่ยนะคะห้าร้อยบาทนะคะรายการนี้จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะองละห้าร้อยนะคะ